สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
ษาปีที่ ห้า ในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำนะคะ บทเรียนที่เราจะเรียนกันต่อไปนะคะ ซึ่งในวันนี้สิ่งที่คุณครูจะให้นักเรียนทำก็คือ ให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม บทที่ หนึ่ง แรงลัพธ์นะคะ ซึ่งคุณครูได้ทำใส่ Google Form ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ คุณครูจะมาแนะนำนะคะ นิดหน่อยเนาะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะคะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือตามคุณครูได้เลยนะคะ เปิดไปที่หน้า หกสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนก็จะเจอกับหน้าตาของหนังสือตามภาพบนหน้าจอนี้นะคะ อ่ะ แรง แรงลัพธ์ที่คุณครูจะสอนต่อไปนี้นะคะ ก็แรงลัพธ์นะคะก็คือผลรวมของแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุเดียวกัน ในทิศทางเดียวกัน หรือผลต่างของแรงสองแรงที่กระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกัน สำหรับวัตถุที่อยู่นิ่ง แรงลัพธ์จะมีค่าเป็นศูนย์ นอกจากเรื่องแรงลัพธ์แล้วนะคะ เราก็จะเรียนเรื่องแรงเสียดทานด้วยนะคะ ซึ่งแรงเสียดทานเนี่ยก็จะเป็นบทที่สองนะคะ ก็คือแรงเสียดทานนะคะ ก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุสองชนิด เพื่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นๆ และมีทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นๆค่ะสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนที่คุณครูให้ทำนะคะ ก็มีทั้งเรื่องแรงลัพธ์แล้วก็เรื่องแรงเสียดทานเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อนนะว่าเราจะได้เรียนอะไรบ้างนะคะ ก็คือว่านะคะ เดี๋ยวมันจะมีการทดลองการหาแรงลัพธ์ด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราเรียนแบบ work from home นะคะ เดี๋ยวก็อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้ทำการทดลองจริงๆนะคะ แต่คุณครูก็จะมีวิธีการทดลองมาให้ดูเนาะ ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้รู้จักนะคะว่าแรงลัพธ์มันเป็นยังไง มันมีกี่แบบ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะอ่านะคะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ของแรงลัพธ์ว่านำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน่วยที่สามบทที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้สร้างสรรค์ผลงานด้วย เดี๋ยวจะให้ประดิษฐ์กระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็ส่วนบทที่สองค่ะ ของหน่วยที่สามจะเป็นเรื่องของแรงเสียดทานนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันเป็นยังไง มันมีประโยชน์หรือมีโทษกันแน่นะคะ แล้วกิจกรรมไหนบ้างที่เราต้องการแรงเสียดทานมากๆถึงจะเป็นประโยชน์ และมีกิจกรรมไหนบ้างที่ไม่มีแรงเสียดทานจะดีกว่านะ อ่ะ สำหรับเรื่องแรงเสียดทานนะคะ ก็มีการทดลองเหมือนกัน เดี๋ยวคุณครูก็จะพาทดลองง่ายๆที่สามารถทำที่บ้านได้ด้วยนะคะ นักเรียนก็จะได้รู้ว่าพื้นผิวแต่ละแบบเนี่ยมันจะมีแรงเสียดทานมากน้อยต่างกันแค่ไหนเนาะ แล้วก็จะได้รู้ว่า การที่น้ำหนักมากกับน้ำหนักน้อยมีผลต่อแรงเสียดทานหรือไม่ ผลดีผลเสียของแรงเสียดทาน รวมถึงในชีวิตประจำวันนะคะ เรามีการนำแรงเสียดทานเนี่ยมาใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ โอเค นี่ก็เป็นนะคะเนื้อหาคร่าวๆนะคะ ที่เราจะได้เรียนนะคะในบทต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ให้นักเรียนดูจบแล้วนะคะ ให้ไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนให้เรียบร้อยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ